สวัสดีครับ ผมกิจ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์หลอนจากต่างแดนของนิว ที่ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่เกาะเชจู ประเทศเกาหลี เมื่อ3 ปีที่แล้ว กับเพื่อนร่วมงานที่บริษัท นิวและเพื่อนร่วมงานได้ซื้อทัวร์ในราคาไม่ถึง 10,000 บาท เป็นเวลา 4 วัน 2 คืน รวมตั๋วเครื่องบินและที่พัก ซึ่งทีมนิวตอนนั้นมีกัน7 คน ผู้หญิง 5 คน แล้วก็หัวหน้ากับแฟนหัวหน้า นิวถือว่าเป็นคนที่เด็กที่สุดในทีม เลยได้จับคู่นอนห้องหญิงล้วน3 คน ในวันแรกของทริป เมื่อบินไปถึงที่หมาย ก็ได้มีไกด์นำเที่ยว ซึ่งเป็นหนุ่มไทยอัธยาศัยดี และหนุ่มเกาหลีหน้าตาน่ารัก ที่มารอต้อนรับ ซึ่งทริปนี้เป็นทริปต่างประเทศแรก ที่นิวไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพราะไกด์บอกว่าจะได้เที่ยวเต็มที่ ซึ่งทุกคนก็ตกลงตามนั้น จังหวัดเชจู เป็นเกาะที่มีธรรมชาติสวยงามมาก ทัวร์ได้พาทั้งหมดไปยังสถานที่แรก นั่นคือพิพิธภัณฑ์บ้านเชจูวิลเลจ ตอนที่นิวเดินเล่นอยู่นั้น นิวได้เจอกรุ๊ปทัวร์ไทยเทศมากมาย ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ก็ยิ้มแย้มเต็มใจบริการ แต่ในขณะเดียวกัน อากาศก็เย็นมากเช่นกัน ซึ่งตอนนั้นนิวคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับที่นี่ จนถึงตอนเย็นของทริป ทางทัวร์ก็พาทั้งหมดไปไหว้พระที่วัดชื่อดัง และเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน ทัวร์ก็พาเข้าที่พัก ซึ่งเป็นโรงแรมระดับ3 ดาว และเป็นคนละที่กับในโปรแกรมที่ทัวร์บอก ซึ่งไกด์ได้ให้เหตุผลว่า โรงแรมนั้นเต็มทัวร์ลงเยอะ แล้วที่นี่ห้องใหญ่กว่าที่แรกอีกนะ ซึ่งที่ตั้งของโรงแรมก็จะแยกจากตัวเมืองใหญ่ เป็นตึกขาวที่ดูใหม่ระดับหนึ่ง หลังจากกินข้าวเย็นเสร็จ ทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันเข้าห้องเพื่อพักผ่อน ตอนที่แยกย้าย ทุกคนก็พูดว่า เหนื่อยขนาดนี้อยากนอนแบบไม่อาบน้ำเลย ห้องของนิวนั้นเป็นเตียงเดี่ยวขนาดใหญ่2 เตียง ในขณะที่นิวกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่น ก็มีเสียงเดินเท้าหนักๆและเสียงเคาะประตู ซึ่งไม่ได้ดังมากมายเท่าไหร่ในทีแรก แต่ก็ดังขึ้นเรื่อยๆราวกับไล่เคาะมาทีละห้อง นิวก็เลยรู้สึกแปลกใจ แต่ก็ไม่ได้มีความคิดที่จะไปเปิดประตู แค่พยายามลืมตา มองซ้ายขวา พอเห็นว่าเพื่อนหลับกันสบาย ก็เลยเฉยๆไป เมื่อเสียงนั้นเงียบลง กลับทำให้บรรยากาศของห้อง เงียบราวกับนิวหูอื้อ แน่นอนว่านิวเลือกที่จะหลับตาปล่อยให้ผ่านไป และสิ่งที่นิวไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจนได้ เมื่อห้องน้ำมีเสียงเปิดน้ำ นิวหลีตาในแสงสลัวและหันซ้ายหันขวา ก็พบว่าเพื่อนร่วมห้องนอนหลับกันสนิท นิวรีบหลับตานอนนิ่งไม่ขยับ จนเริ่มรู้สึกตัวชา นิวจึงค่อยๆพยายามสอดตัวช้าๆลงใต้ผ้าห่ม ในความเงียบสงัด ช่วงอึดใจ หัวใจนิวก็เต้นไม่เป็นจังหวะทันที เมื่อมีเสียงผู้ชายกระซิบมาจากปลายเตียง นิวพยายามฟังแต่ก็ฟังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าเขาพูดภาษาอะไร แต่ไม่ใช่ภาษาไทยแน่ๆ แล้วก็มีน้ำหนักของบางสิ่ง กดลงที่ปลายเตียงตรงเท้าของนิวทันที เหมือนมีการลงน้ำหนัก ไล่จากขาขึ้นสูงมาเรื่อยๆ นิวอึดอัดและหายใจแทบไม่ออก ในตอนนั้นนิวกลัวจนตัวเย็น ตัดสินใจพยายามร้องเรียกเพื่อนร่วมห้องทั้งสองคน นิวเปล่งเสียงสุดเสียง ด้วยความกลัวและตกใจ ในขณะเดียวกันนิวก็ไร้ความรู้สึกที่แขนขา ราวกับมันไม่ใช่ร่างกายของนิวอีกต่อไปแล้ว เสียงที่นิวคิดว่าเปล่งดังนั้น กลับแหบหายไปเหมือนเป็นใบ้ น้ำตาของนิวไหลออกมานองหน้า ในใจก็นึกถึงบทสวดชินบัญชร ในขณะที่ภาวนาบทสวดนั้น เสียงพูดของผู้ชายก็สวนมา ซึ่งนิวก็ฟังไม่รู้เรื่อง และนิวก็พลันฉุกคิดได้ว่า ทางนั้นก็คงคิดว่าเราพูดอะไร เขาก็คงฟังไม่รู้เรื่อง ในหัวตอนนั้น นึกถึงไปอย่างพระใหญ่สีทองของเชจู ที่ได้ไปไหว้ตอนเย็น พยายามนึกถึงท่าน และคิดในใจว่าช่วยด้วย นิวเปล่งเสียงออกมาจากเสียงแหบแห้งนั้น จนมันเปล่งดังออกมา ร่างกายเริ่มคืนมาเป็นของนิว พอเสียงนิวดังขึ้น ทันใดนั้น ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่น่าขนลุกก็หายไป แต่พี่ทั้งสองยังคงนอนหลับสนิทเหมือนไม่ได้ยินอะไร ในตอนเช้านิวเดินไปทานข้าวเช้าของโรงแรม ด้วยสีหน้าที่แย่มาก จนถูกทักว่านอนไม่หลับหรอ หรือแฮงเบียร์ นิวทำได้แค่ตอบว่าอือ เพราะนิวอยากออกไปจากโรงแรมนี้ โดยไม่ต้องมีเรื่องอะไร พอเจอไกด์นำเที่ยว นิวเดินตรงไปถามว่า เปลี่ยนโรงแรมไหมคะคืนนี้ ไกด์ยิ้มและตอบว่า มีอะไรเหรอครับ คืนนี้เรานอนที่นี่อีกคืนนะ เพราะที่อื่นมันเต็ม ไม่ว่านิวจะร้องขอแค่ไหนทางไกด์ก็ไม่ได้ช่วยนิวเดินกลับไปยังโต๊ะเพื่อทานข้าวนิวกลัวมากจะไปโวยวายก็ทำไม่ได้เพราะนิวเด็กสุดในที่ทำงานหน้านิวตอนนั้นคงแย่มากจนพี่ร่วมห้องถามว่ามีอะไรเหรอพวกพี่โกนหรือไง แล้วก็หัวเราะขำๆนิวได้แต่ยิ้มจนเจือนสายหน้าคิดแต่ในหัวว่าควรพูดไหม พี่บีที่นอนห้องเดียวกับนิวก็เสริมว่าเมื่อคืนนิวท้องเสียหรือเปล่าเห็นเดินไปเข้าห้องน้ำนานจนพี่หลับก่อนเลยนิวตกใจและตอบกลับไปว่าพี่คะไม่ใช่คือหนูขอโทษแต่หนูคิดว่าที่นี่มีบางสิ่งนิวหยุดแค่นั้นเพราะอยากเล่าตอนออกจากโรงแรมนี้ไปก่อนเมื่อเล่าไปจนจบพี่คนเดิมก็เสริมว่าฉันก็ยังงงอยู่ว่าทำไมนิวเดินเสียงดังและเงียบไปนาน พี่เอ ซึ่งเป็นสาวเหนือ ใจเย็นและใจดีมากปลอบนิวว่าไม่เป็นไรนะน้องเดี๋ยวคืนนี้ใส่แหวนพี่ แล้วก็ยกมือโชว์แหวนนั้นให้ดู ซึ่งมีลักษณะเป็นแหวนตัวเรือนเงินและมีหินฟ้า พี่เอก็เสริมว่า แหวนนี้พี่พกติดตัวเวลาเที่ยวหินสีฟ้าจะทำหน้าที่ไล่ความชั่วร้ายไปได้ทริปวันที่สองนิวหลับในรถตลอดเพราะไม่มีแรงตกกลางคืนนิวก็เตรียมตัวเข้านอนอย่างเครียดสุดๆนิวชั่งใจมองเตียงนานมากพี่ทั้งสองก็ให้นิวเลือกว่าจะเปลี่ยนที่นอนไหมเปลี่ยนเตียงไหมแต่นิวเลือกที่จะนอนที่เดิมไม่ใช่ด้วยใจกล้าแต่ที่เดิมคือตรงกลางน่าจะดีกว่าทุกจุดในคืนนี้นิวสวมแหวนที่พี่เอให้แล้วคืนนั้นนิวก็หลับได้อย่างสนิทโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อตื่นขึ้นมาเห็นพี่เอยิ้มให้และถามว่า นอนสบายดีไหม นิวยิ้มขอบคุณและยื่นแหวนคืนให้ค่ะมีแรงซื้อของฝากแล้วเนี่ยขอบคุณนะคะ พอพี่บีเดินออกมาจากห้องน้ำก็รีบมานั่งปลายเตียงด้วยสีหน้าที่แย่และถามนิวว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนอีกแล้วใช่ไหมพี่เห็นนิวนั่งที่ปลายเตียงเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบเนี่ยพี่เลยจับให้นิวนอนนิวเลยยอมนอน ในขณะที่พี่บีเล่านิวกับพี่เอตกใจมากพี่เอก็ยืนยันว่านิวหลับสบายเพราะเขานอนไม่หลับ ตื่นทีไรมองเห็นนิวนอนอยู่ส่วนพี่บีก็ยืนยันเรื่องที่นิวนั่งที่ปลายเตียงเมื่อได้ยินเรื่องที่ทุกคนเล่าทั้งสามคนก็รีบเก็บกระเป๋าออกจากห้องนั้นทันที สนับสนุนโดยเพจ Ghost Storm พายุลูกใหม่ เจาะลึกครบทุกมิติ ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ